ก็ใครอยากเห็นบิกินี่ฉ่ำๆความน่ารักความแบบแซ่บบอกเลยว่าแซ่บ
เออ ก็คือโดดแล้วแบบให้เพื่อนเลคเชอร์ให้
ใช่เพื่อนช่วยด้วย
จริงๆเราไม่ต้องเรียนแล้วทำงานส่งเพื่อนเรียนดีกว่า
ใช่แล้วพอ
อันนั้นน่าจะถูก
จบก็ยกพานกับดอกเข็มไปไหว้เพื่อน
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวับแวน
วับ มิมค่ะ
บอมครับ เฮโยโยโฮฮ่าฮ่าโฮโฮโฮโยเฮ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 ฮะ
พอ พอแล้ว
พอแล้วเหรอโอเคอ่ะ
มันเกินเบอร์
กลับมาเจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะครับผมกับรายการวาร์ปแว่นรายการที่จะชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแว่น
แว่นแว่น ใช่แล้วอย่างวันนี้มิมกับบอมไม่ได้มาพูดคุยแค่2คนอย่างแน่นอนเพราะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษบอกเลยว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นสาวสวยแซ่บหวานอมเปรี้ยวขาวสว่างสดใสดุจดีออน
เออ อืม ใช่นะฮะก็คือ
แบบนั้นเลย
feel ลูกคุณหนูเราก็คือลูกคนใช้เลย
เปรียบเทียบได้เลย
<laughs> ได้ยินมาว่าน้องคนนี้เขามีปัญหาในการเลือกแว่นด้วย
เฮ้ยยังไง
เดี๋ยวเรามาถามน้องเขากันดีกว่าว่าปัญหาของเขาคืออะไรและเราสองคนสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้หรือเปล่า
นั่นสิ
ถ้าอยากรู้กันแล้วว่าน้องเขาคือใครไปเจอกันเลย
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이. 아침에 일어나
ปรบมือให้กับแขกรับเชิญกันเล
เย้
ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวยเชียว
สับเวอร์
จริงอ่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึงว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เป็นใครมาจากไหนโดนใครหลอกมาก็เดี๋ยวบอกกับเพื่อนๆได้เลย
ชื่อออมนะคะอายุ 20 ปีค่ะศึกษาอยู่นะคะอยู่มหาลัยกรุงเทพแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรับงานอินฟลูเอนเซอร์ด้วยแล้วก็มีการถ่ายแบบเสื้อผ้าด้วยค่ะ
โอ้โหทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเลย
ใช่ แบ่งเวลายังไงยากไหมกับการแบบต้องแบ่งไปทำงานต้องแบ่งไปเรียนอย่างเงี้ย
ไม่เนตยังไง
ก็รับงานที่ไม่ตรงกับเวลาเรียนค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมันตรงจริงๆก็เพื่อนฝากด้วยค่ะ
โอเค
เลคเชอร์ให้หน่อยเพื่อน
ก็คือโดดแล้วแบบให้เพื่อนเลคเชอร์ให้
<laughs> ใช่เพื่อนช่วยด้วย
จริงๆเราไม่ต้องเรียนแล้วทำงานส่งเพื่อนเรียนดีกว่าอันนั้นน่าจะถูก
ใช่แล้วพอ จบก็ยกพานกับดอกเข็มไปไหว้เพื่อน
ใช่
อ๋อ
อ่ะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงบ้างแบบเวลาไม่ได้ทำงานใช่ไหมวันหยุดของเราเนี่ยเราไปไหน
ก็ดูหนังค่ะแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็เวลาว่างมากๆเนี่ยก็จะไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปเล่นไปหาอะไรกินค่ะ
อืม
แล้วไม่เที่ยวเลยเหรอกลางคืนอย่างเงี้ยไม่ดงไม่ดิ้งไม่ดันเลยเหรอ
นิดนึง
นิดนึงไหม
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเพื่อนอะก็จะบอกว่าขอบคุณนะที่มาแต่ว่าทางที่ดีก็ไม่ต้องมาดีกว่า
เอา
เอ๊ะเหมือนจะมี
อย่างเงี้ยค่ะ
story
ก็คือหนูอะไปร้านบันเทิง
เออ
อืม
รังสิตแห่งหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วทีนี้ก็มีหนุ่มคนนึงที่แบบหน้าตาแบบดีมากเพื่อนหนูก็ชอบแบบชอบตั้งแต่ต้นยันแบบจะจบอะมันมองเวลาผู้หญิงมาใกล้เขาก็จะแบบ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี
รู้สึกรู้สึก
ก็คือ
เออรู้สึกนิด
ต้องได้
ต้องได้อยากได้
นึง ใช่แล้วทีนี้ ผู้คนนั้นดันเดินมาขอIG หนูแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าขอบคุณนะที่มาแต่ทีหลังไม่ต้องอย่างเงี้ยใส่เลย
จบ
ก็ถ้าเกิดมิ้
จบ
จบเลย
มกับบอมไปก็ไม่ให้เธอไปเหมือนกัน
ถ้านี่เป็นเพื่อนกันนะก็ไม่ชวน
ไม่ชวนจะชวนไปแต่วัดอย่างเดียวเท่านั้นที่ไปด้วยกันได้แล้วแต่งตัวล่ะการแต่งตัวของเราเป็นแบบไหน
ไม่ชวนแน่ๆ จริง
ก็ส่วนใหญ่จะแต่งตัวแบบถ้าข้างบนน้อยชิ้นข้างล่างก็จะขายาวแขนยาวนิดนึงค่ะ
อ่
Okay.
ใช
าแบบว่าเป็น
่
feel นั้น
ใช่ อะพูดถึงแบบความรักกันนิดนึงได้ไหมเป็น
อืม
feel แบบว่าเฮ้ย
เจาะลึก
ตอนนี้หัวใจเราเป็นยังไงบ้างมีใครเข้ามาจีบหรือว่าเอ๊ะมีคนข้างในอยู่แล้วพูดได้ไหม
จับจองหรือยัง พูดได้ไหม
หัวใจเป็นสีชมพ
โอ้โ
ู
แสดงว่าว่างไม่
ห เอา สีชมพูก็คือ มีคนคุยแล้วโอ้โ
หลายคน
เอ้า
ห
<laughs> หยอกหยอก
หยอกหยอก
ถ้าเกิดฉันสวยแบบเนี้ยฉันก็มีคนคุยหลายคนเหมือนกัน
<laughs> จริงก็คือฉันก็มีมีมมีพี่ตากล้องมีพี่ทีมงานก็คุยได้เหมือนกัน
ใช่
ใช่
แต่เราไม่เก่งเรื่องคุย
หนูก็มี น้องพี่น้องเพื่อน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 
ญาติเยอะไป
เนาะ
ใครที่กำลังดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยจะเข้ามาจีบไม่ได้แล้วนะเพราะว่า
คนคุยเต็มแล้ว
คนคุยเต็มแล้วไม่มีพื้นที่ว่างแล้วเออเอาพูดถึงเรื่องแบบการแต่งตัวของน้องกันบ้างดีกว่าวันนี้มาในลุคที่มีความเป็นแบบสาวหวาน
เออ เลย อืม
หวานช่ำ
แต่แอบมีความแบบเซ็กซี่อยู่นิดนึงนะ
มีความเปรี้ยวนิดหน่อย่
ใช เออแล้วปกติแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหมแต่งหน้าก็คือฉ่ำแล้วเราเป็นคนใส่แว่นปะ
เป็นคนที่ใส่เหมือนกันค่ะชอบใส่ตอนเล่นเกมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันปวดตามากแต่ว่า
อืม
อืม
ไม่ค่อยใส่ออกไปข้างนอกเพราะว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจค่ะ
อ่าแล้วเป็นคนมีสายตาปะ
อ๋อ
ไม่มีค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ใส่ทั้งแว่นแล้วก็ไม่ใส่ทั้งคอนแทคเลนส์เลยถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม ก็คือน้องบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมที่จะใส่แว่นก็มาเจอถูกคนแล้ว
อืม มาถูกทางแล้วจ้ะ
วันนี้พี่และมิมนะฮะจะมาบอกน้องเองว่าแว่นตัวไหนเหมาะกับน้องเดี๋ยวจะมี
อืม ใช่
ได้ค่ะ
แว่นสักสองตัวแล้วกันน้องมาให้น้องได้ลองด้วยเออ
ใช่แล้วให้ลองเลือกดูว่าชอบเป็นสไตล์แบบไหน
ใช่
อืม
อะตัวแว่นรุ่นแรกกันเลยดีกว่ามิม
มาที่กรอบแว่นรุ่นแรกเลยนั่นก็คือกรอบแว่นรุ่นกาเบลนั่นเอง
เออ
ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมมนๆนิดนึงมีความตัดมนสีชมพูแบบตุ่นๆเวลาใส่ไปแล้วจะรู้สึกว่ามันน่ารักมากยิ่งขึ้น
อืม ใช
ตัว่ขาแว่นของเขาก็จะมีความแบบว่าดีทง detail มีความเป็นหินอ่อนเวลาใส่แล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นคนมีสไตล์เดี๋ยววันนี้ให้น้องลองใส่ดูก่อนว่าแบบน้องชอบไหม
อ่า ใช่ ใช่ อืม
อ่ะลองดู
เออเนี่ย
โอ้
ยังน้องยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ
อ๋อ ให้กำลังใจ
<laughs> จริงเออนี่เป็นไง
อ่ะ
ใช่ตัวแว่นด้วยความที่ว่าพอสีใช่ไหมมันมีความเป็นแบบสีสันตุ่นๆเนาะก็เข้ากับลุคของน้องเลยอ่ะเป็นไง
ตุ่นๆ ใช่ใช่เพราะเขาเป็นคนผิวขาวเวลาเขาใส่แว่นตัวนี้มันจะดูแบบรับกับหน้าเขา
ใช่เนี่ยขอดูนิดนึงเลิศนะลองเอาให้แบบชิดตานิดนึงดีกว่าเออแบบเนี้ย จะดูน่ารักกว่า
เออ น่ารักน่ารัก
ใช่เพราะเมื่อกี้แว่นมันตกใช่ไหมมันอาจจะมองไม่เห็นตัว
ใช
รูปแว่น
่ถูกต้อง อันนี้ก็คือน่ารักเลย ใช่แล้ว
แต่เดี๋ยวบอมจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะมาให้น้องได้ลองดูด้วยนั่นก็คือ
จะได้ดูเลือกดู
ใช่กรอบแว่นรุ่น Lily Bell นั่นเองนี่เลย
ว้าว กรอบแว่นในดวงใจของมิมเอง
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบแว่นรุ่น Lily Bell นะฮะตัวทรงจะเป็นทรง polygon เนาะเป็นกรอบโลหะที่มาพร้อมกับ
อืม
ตัววัสดุที่เป็นสีชมพู
ยา
ใช่ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของตัวแว่นน่ะมันจะทำมาให้เหมาะกับแบบวัยรุ่น
อืม อืม
เป็น feel แบบสีสันสดใสสมวัยพวกนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้น้องได้ลองแว่นตัวนี้หน่อย
ใช่ ได้เลยมาพี่เก็บแว่นตัวนี้ให้ก่อน
ใช่ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักเบามากๆเลยนะ
อืม
น้องน่าจะชอบ
ใช่ ลองดู
นี่
ทาดา
เออ
มันปัวมันปัง มันเลิศ
ใช่
ด้วยความที่กรอบแว่นตัวนี้เขาเป็น oversize นิดๆเนาะ เวลาใส่ไปแล้วรู้สึกว่าแบบหน้าน้องดูเล็กลง
อืม ใช่ชอบไหมกับกรอบแว่นตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ ชอบค่ะรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันเข้าอ่ะมันแบบมันได้มันได้
อืม มันน่ารักจริงๆทรงมันได้ด้วยก็คือมันรับกับหน้าเราพอดีเลย
น่ารักใช่ แล้วยิ่งตัวกรอบแว่นเขาเป็นสีชมพูแล้วน้องเป็นคนผิวขาวแล้วสีผมค่อนข้างที่สว่าง
เออ อืม
เราต้องหาแบบแว่นสีสันเพื่อที่จะมาตัดให้มันรับกั่บหน้ามากยิ่งขึ้น
ใช เออถ้าใส่แบบพวกแว่นที่เป็นแบบสีดำสีเข้มๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเด่นกว่าหน้าน้องหน่อย
เด่น เกินไปมันจะไม่เห็นเมคอัพที่แต่งมา
ใช่ ให้น้องเลือกดีกว่าว่าระหว่างแว่นที่ มิ้มเอามากับแว่นที่พี่เอามาชอบตัวไหนมากกว่ากันสองตัว
ชอบตัวนี้ค่ะ
เออ
เออนี่รู้ใจไงใช่เพราะว่าเป็นแบบผู้หญิงเหมือนกันเฮ้
ฮะเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ก็คือเลือกแว่นให้เพื่อนบ่อยใช่ก็เลยจะรู้ว่าใครแบบชอบแว่นสไตล์ไหนดูจากลุคการแต่งตัวเราก็จะแบบจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะเหมาะกับแว่นประมาณนี้อ่ะ
เออ
โอเคก็ เมื่อกี้เนาะอย่างที่น้องบอกใช่ไหมว่าแบบมีปัญหาในการเลือกแว่นไม่รู้ว่าจะเลือกแว่นแบบไหนให้เข้ากับตัวเราเองก็
อืม อืม เออ
ทริคง่ายๆเลยเนาะก็อยากให้น้องเนี่ยมั่นใจดีกว่าว่าแบบ
ถูกต้อง
เลือกกรอบแว่นแบบไหนที่เราใส่แล้วเราชอบแล้วเรามั่นใจแค่นั้นพออาจจะไม่ต้องไปคำนึงถึงแบบพวกหลักการที่เขาบอกว่า
อืม ถูกต้อง
หน้าเหลี่ยมต้องใส่กลมกลมต้องใส่เหลี่ยมอะไรแบบนั้นอะ
ดูไว้ได้ก็ดีแต่เอาที่เราเป็นหลักดีกว่าว่าเราชอบไหม
อืม ถูกต้อง งั้นเดี๋ยวให้น้องฝากถึงคนที่แบบว่าไม่มั่นใจในการใส่แว่นเหมือนน้องดีกว่าว่าเออเขามีทริคในการเลือกแว่นยังไง
อืม
อยากให้ทุกคนนะคะเลือกแว่นที่ตัวเองใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจต่อให้แบบบางคนบอกว่าเอ้ยใส่แว่นตัวนี้ไม่เหมาะก็อยากให้ทุกคนมั่นใจเข้าไว้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยตัวเราชอบก็
อืม อืม
อืม
มันก็แบบผ่านในใจเราแล้วเราอย่าไปแคร์คำพูดคนอื่นมากค่ะ
เออก็นี่แหละ
เออมงลงไปเลย
ถูกต้องแล้ว
ต้องมั่นใจจ้ะเข้าสู่ช่วงเปิด
ก็คือ เปิด วาร์ป
วาร์ป ตอนนี้ทุกคนอาจจะอยากรู้จักน้องมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวให้น้องฝากช่องทางติดตามดีกว่า
เออ
ได้ค่ะก็ติดตามได้ที่ IG TikTok นะคะชื่อเดียวกันเลยก็คือ ออม._
อืม
กัญญนัทนะคะแต่ว่า TikTok เนี่ยอย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะคะ
อ่า
ก็ใครอยากเห็นบิกินี่ฉ่ำๆความน่ารักความแบบ แซ่บบอกเลยว่าแซ่บ
เออ
ตากล้องเลิกลัก
ติดตามได้ที่ IG ด้วยนะคะ
อ่าโอเคก็ต้องบอกเลยว่า ไปติดตามน้องได้นะจ๊ะ ถ้าอยากดูอะไรดีๆ เด็ด
เด็ดๆช่ำๆไป
ใช่ ไปได้เลยนะที่ IGDBTM_ ฮะ
อันนั้นของบอม
อ๋อ อยากขายของด้วย
ไม่มีอะไรเลยในนั้นอะไม่มีอะไรเลย
ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเรามาสอนน้องออมทำท่า signature ประจำรายการ เดี๋ยวเรามาสอนน้องกันเลยดีกว่านะฮะขั้นตอนแรกเลยคือยกมือมาประกบกันเป็นรูปตัว W แบบนี้
ถูกต้อง
ใช่ นี่คือวาร์ปนะ ใช่ ต่อไปก็คือแว่น นี่ทำมาแบบนี้เลย ใช่ จะมาแบบ cute ๆแบบแว่นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น fierce fierce ก็แว่น
โอ้ยน่ากลัวมาก
อย่าทำให้ผิดหวังนะ
อืมไป
อ่ะหนึ่งสองสามวาร์ปแว่น
เออ น่ารักจังอะ
เออ ได้
เราทำเยอะเลย
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้แนะนำกรอบแว่นให้เข้ากับลุคแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับน้องกันไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปหน้าเราจะมาแนะนำกรอบแว่นแบบไหน หรือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้ในคลิปต่อๆไปเลยนะฮะ
ใช่แล้ว หรือถ้าเกิดใครอยากให้เราแชร์ trick ดีๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย
ใช่แล้ว
วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง OWNDAYS
Thailand
วันนี้มิ้มกับบอมต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
วับ
วับวับวับแว่นเฮแว่นแว่นแว่นวับ